ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรเดินจังหวะดีหนึ่งสองสามสี่ถึงที่เฮ ถึงเธอรักฉันลุกอย่างไร ยังรักใจใจรักดี ไม่ทำตัวให้เป็นราคี
แค่อะไรครับ
แค่ชอบดนตรีก็เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองเท่านั้นเองเอาว่าไง
ฉันชอบเที่ยวมัน
โยกได้
ไง
โยกแบบนี้
เสียงดนตรี เมื่อไรเดิน 1 2 3 4ถึงที่กันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
พร้อมกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
จริงๆโชว์เต็มเลย
ขอท่าจบหน่อยได้ป่ะ
ยังเอายัง
เดี๋ยว เมาอะไรอยู่เนี่ย
ตอกตะปูเหรอ
ถ้าตอกตะปู
โอ้ยมันยังไม่สุดเลย ใช่
เอาอีก
มันยังเหนื่อยไม่สุดเลยใช่ไหมเอาอีกไหมเดี๋ยวเหนื่อยไม่สุดเลย